เอาแบบคาเตาเลยเนาะครับนี่ฮ้อนๆเนี่ยนี่นี่น้ำจิ้มครับจิ้มน้ำจิ้มหมูกระทะแบบยืนกินมันมันบ่ได้มีตั้งแต่ลูกชิ้นแบบยืนกินนะหมูกระทะยืนกินก็มี <laughs> เอา
ใส่จักบาท <laughs> อีกต้องขี้คร้านค่ะเขาบอกแล้วนะ บ่ติด น่ะเห็นบ่ มันต้องทุบไว้นั่นนะ
แม่นมันต้องทุบก่อนเสื้อแม่ยิ่งแม่ยิ่งคนทานมันยาม
อืม
อืม เสื้อเมียเนี่ย
คำคำมาแล้วลมเย็นวีวีครับพี่น้องสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับได้ยินอีหยังข่าวๆว่าเมื่อกี้นี่นะครับเสียงแวดๆมาจากทางข้าง
บ่เชื่อได้บ่
<laughs> ลูกไส้ตัวแสบนะครับย้อนว่าดังไฟบ่ติดครับหูยินบ่ครับเดี๋ยวผมสิเอาให้ฟังอีกเทื่อนึง
บ่ติด น่ะเห็นบ่ มันต้องทุบไว้นั่นนะ
แม่นมันต้องทุบก่อนเสื้อแม่ยิ่งแม่ยิ่งคนทานมันยาม
อืม
อืม เสื้อเมียเนี่ย
ย้อนว่าดังไฟบ่ติดนะครับมานั่งกินหมูกระทะอยู่หน้าบ้านมื้อนี้ครับพี่น้องมาเด้อบ้านนี้กินหมูกระทะนำกันครับก็จังซี่ล่ะซ้ำสิได้กินเนาะก็เถียงกันแหน่จักหน่อยนึงนะครับกรรมการก็มีเด้เป็นตาซังคือหยังนี่กรรมการก็ได้มาพ้อกันนะครับตัวนี้เป็นคลิปวันอาทิตย์ยามมื้อแลงเด้อนะครับผมเอาคลิปยามมื้อแลงนะครับมาถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนะครับเพิ่งมีเวลาพากลงเนาะก็บ่ทันโดนดอกเนาะมื้อนี้ก็เพิ่งเป็นมื้อวันอังคารเองครับคิดอีหยังบ่ออกบอกบ่ถูกนะครับสำหรับครอบครัวเฮาก็คือเมนูหมูกระทะนี่ล่ะครับเพราะมื้อนี้ก็รู้สึกว่าหนาวคักแล้วเด้ครับพี่น้องนะครับเบิ่งแน่นะครับใบไม้ติ่งลมเย็นวีวีนะครับพี่น้องท้องฟ้ากำลังสวยงามเลยครับพระจันทร์กำลังขึ้นเพราะฉะนั้นนะครับบรรยากาศที่ดีๆแบบนี้นะครับมันก็ต้องคู่กับหมูกระทะนั่นล่ะครับ ไปเตะบอลมาชุดยังบ่ทันได้ถอดอยู่ อี คิว
น้ำบ่ทันได้อาบ
<laughs> มาหอดกินก่อนเลยบ่หิวบ่
ครับ
อ้าวเอาผักใส่ลงไปบาดนี้
หนูไม่ชอบกินผักที่ด้วย
กินผักแล้วมีประโยชน์นี่
แต่หมูไม่ชอบกินผัก
ใส่ลงไป
ไม่ดู
อ่า
โอ้ นี่มาในมุมของเฮาได้บาทนี่ในมุมของพ่อ <laughs> หาแนวแก้ก่อนครับ นี่อหย่างละบาทนี่
เอาใส่เลยนะ แม่จะเอา อันนี้ใส่ อย่าไปดมมันนะ
เขาแม่ใส่นี่ด้วยใช่ไหม
อืม ใส่
ใส่
แล้วก็ใส่อันนั้นด้วย
โอเค
น้อย
ส่วนของแม่เพิ่นจะใส่อันนี้ครับผู้ใดเคยลองแน่สูตรนี้ อืมนี่โอ้โหใส่หลายบ่
ใส่ลงไปเลยใส่เหล่าลายอยู่บ่อ๋อ
สองฝาอ่ะเอาโซดาด้วยใช่ไหม
ไม่เอาแค่อันนี้
อันนี้อย่างเดียวอ่ะลงไปหมดเลย
อันนี้
เอา
นี่แหละ
นี่ของแม่เป็นแนวนี้วะ
เออ
โอ้โห
ชิม
เอาลองเบิ่งเป็นจังได
อื
รสชาติเป็นแนวไหนบรรยายสรรพคุณ
ม แซ่บหอม
แซ่บ <laughs> แซ่บของอีคิวเป็นอะไร น้ำตาลสด
ไป
กับสไปซ์สไปซ์ในขวดเหลือน้ำตาลสดซื้อมาใหม่ โอเค
อืม
พ่อก็จะเป็นแบบนี้ ตรงแนงตรงแนงตรงแนง
ปกติ
แบบปกติ
กางเกงกางเกงหนูอะมันจะลงแล้วลูก
โอเค บอปะ
พรุ่งนี้ต้องเรียน
อืม โอ้ยสดชื่น มาครับบาดนี้หมูเฮาสุกแล้วเรียบร้อยแล้วได้นี่นี่หมูย่างครับหมูย่างโอ้โหเมนูแรกนี่ครับหลังจากเก็บบ้านแล้วเรียบร้อยพาคุณชายไปเตะบอลภารกิจประจำวันอาทิตย์ครับหอมมากแม่
อะไรหอม
นี่หมูมันหอมคิว
อ๋อนึกว่าน้ำตาลสด
น้ำตาลสดอุ้ย
ใครจะไปหอมน้ำตาลนะเธอ
เออ น้ำสดมันไม่ได้หอมหรอกไอ้จอย
หอม
ไอชิมเลย
เป็นไงน้ำจิ้มราดเลย
โอ้ย
มา
คือสุกี้เนาะ
อืม
เป็นสุกี้ก็ได้เป็นหมูย่างก็ได้
แซ่บๆเลย
เอ้า กิน
เส้น
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บนึง
เป้าหรอบ่ อืมเป็นไดแซ่บบ่
อืม อ่ะ
แซ่บเลยบ่เอาตัวนี้ตับ
ตับหมู
ตับหมูบ่
ตับหมู
อ่ากินตับมีประโยชน์
บ่บ่บ่ประโยชน์ในด้านใด
บำรุงเลือด <laughs> เอากินบาดนี้
อ่า
อืม
อืม
เป็นไดแซ่บบ่บาดนี้
อืม
หนาวๆแบบนี้กินหมูกระทะ
อืม
อากาศเย็นๆกลับบ้านก็กินแต่หมูกระทะเด้แต่อากาศเย็นๆแนวนี้เนาะ ใส่
ของมัก
น้ำสูตรนี้เป็นแนวใด โอ้นะครับผู้ใดบ่ทันเคยลองไปลองมึงเด้อ นั่งใดสูตรมาจากไสก็บ่รู้ <laughs>
อืม
มาบาดนี้ตาพ่อบ่บาดนี้
ตาบ่
มามาเบิ่งใกล้ๆนี่บาดนี้ นี่ เอาแบบข้าเตาเลยเนาะครับนี่ฮ้อนๆแนวนี้นี่ น้ำจิ้มครับจิ้มน้ำจิ้มหมูกระทะแบบยืนกินมันมันบ่ได้มีตั้งแต่ลูกชิ้นแบบยืนกินนะหมูกระทะยืนกินก็มี <laughs> เอา
เป็นจั่งใด
อืม แบบ แบบมันเย็นเนาะบรรยากาศแบบเย็นๆมากินหมูกระทะอยู่หน้าบ้านนะครับอืม
คัน อืม
อืม
อากาศดีแรงมื้อนี้
อืมอืมมาเบิ่งใกล้ๆนี่นี่ สดๆแนวนี้เลย ตุยน้ำจิ้มครับ ป๊าด เยอะจริงๆนะ เป่ากัน อืม ครับ อืมพี่ว่าเอาไปเลยเหรอ
ครับ
เอาครับ
ผมครับ
ปล่อยให้เย็นก่อนนะลูกอืม นี่ครับ
ไป
เอาอีกไหม
อันนี้
เอาไปเลย
เอา
อ่าคนละส่วนของพ่อเอามัน
ครับของหนู
ของพ่อเอาติดมันของลูกเอาเนื้อ <laughs> หมูกระทะแบบยืนกิน <laughs> ปกติมีแต่ลูกชิ้นแบบยืนกิน ตัวนี้หมูกระทะยืนกิน อืมแซ่บ อืมหมึกหมึกอืม แม่มาใกล้ๆนี่ ดูในถ้วยเนี่ย เนี่ยตัวนี้หมึกดองนะครับ
อืม
เอาเข้าปากบัดนี้ อืม แซ่บที่สุดเลยครับ เอาตัวนี้ของพ่อบัดนี้นี่ ครับมา ป๊าดสดชื่นครับสำเนียงแหละครับไปเจอกันคลิปหน้าครับผม